การลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investing ซึ่งเป็นปรัชญาการลงทุนที่โด่งดัง และพิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จในระยะยาว โดยมีนักลงทุนระดับโลกอย่างเบนจามิน เกรแฮม บิดาแห่งการลงทุนเน้นคุณค่า และวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นผู้ยึดถือ ผมจะอธิบายแนวคิดนี้ให้ละเอียด พร้อมทั้งขั้นตอนและข้อควรระวังครับ 1. มูลค่าที่แท้จริงคืออะไร มูลค่าที่แท้จริงไม่ใช่ราคาหุ้นบนกระดาน แต่เป็นมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจนั้นๆ หากเราเป็นเจ้าของบริษัททั้ง100%มันคือมูลค่าของสินทรัพย์ทั้งหมด และความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัท ราคาคือสิ่งที่คุณจ่ายไป มูลค่าคือสิ่งที่คุณได้รับ เป้าหมายของนักลงทุนเน้นคุณค่า คือการซื้อมูลค่า 100 บาท ด้วยราคา 50-70 บาท ส่วนต่างระหว่างมูลค่าและราคานี้เรียกว่า ส่วนเผื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety 2. จะหามูลค่าที่แท้จริงได้อย่างไร วิธีการประเมิน การหามูลค่าที่แท้จริง เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่นี่คือแนวทางหลักๆ ที่นักลงทุนใช้กัน วิธีที่ 1 การประเมินจากสินทรัพย์ หรือ asset based valuation หลักการ บริษัทนี้มีสินทรัพย์สุทธิ หรือสินทรัพย์ ลบหนี้สินเท่าไหร่ เหมาะกับบริษัทที่มีสินทรัพย์จับต้องได้เยอะๆ เช่น โรงงาน ที่ดิน สินค้าคงคลัง เครื่องมือง่ายๆ ดูอัตราส่วน P bar BV หรือ Price to Book Value หาก P bar BV ต่ำกว่า 1 เท่า อาจหมายความว่า ราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีของสินทรัพย์สุทธิ แต่อย่าลืมดูคุณภาพของสินทรัพย์ด้วย วิธีที่ 2 การประเมินจากความสามารถในการทำกำไร หรือ Earning Power Valuation หลักการ ประเมินจากความสามารถในการสร้างกำไร และกระแสเงินสดของบริษัทในปัจจุบันและอนาคต เครื่องมือง่ายๆ P bar E หรือ Price to Earning Ratio เปรียบเทียบราคาหุ้นกับกำไรต่อหุ้น หาก P bar E ต่ำเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต หรือคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน อาจแปลว่า หุ้นมีราคาถูก DCF หรือ Discounted Cash Flow วิธีที่ซับซ้อนแต่แม่นยำที่สุด คือการคาดการณ์กระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ที่บริษัทจะทำได้ในอนาคตทั้งหมด แล้วคิดลดกลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน วิธีที่ 3 การเปรียบเทียบกับบริษัทอื่น หรือ Comparable Company Analysis หลักการนำอัตราส่วนทางการเงินต่างๆ เช่น P bar E P bar BV EV bar EBITDA ไปเปรียบเทียบกับบริษัทที่คล้ายคลึงกันในอุตสาหกรรมเดียวกัน เพื่อดูว่าบริษัทที่เราสนใจมีราคาถูกหรือแพงกว่าโดยเปรียบเทียบ 4. ขั้นตอนการมองหาสินทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่ามูลค่า ทำความเข้าใจธุรกิจ หรือ understand the business เลือกลงทุนในธุรกิจที่คุณเข้าใจ Circle of Competence ของบัฟเฟตต์ธุรกิจทำอะไร มีรายได้จากไหน คู่แข่งคือใคร มีความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือ Economic Moat หรือไม่ เช่น แบรนด์ที่แข็งแกร่ง ต้นทุนต่ำ สิทธิบัตร วิเคราะห์สุขภาพทางการเงิน หรือ Analyze Financial Health ดูงบการเงินย้อนหลัง 5-10 ปี ความสามารถในการทำกำไร กำไรเติบโตสม่ำเสมอหรือไม่ อัตรากำไรสุทธิ หรือ Net Profit Margin ดีไหม สถานะหนี้สิน มีหนี้สินเยอะเกินไปหรือไม่ หรือ D bar E ratio กระแสเงินสด บริษัทสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกสม่ำเสมอหรือไม่ ประเมินคุณภาพของผู้บริหาร หรือ Assess Management Quality ผู้บริหารมีความสามารถ ซื่อสัตย์และมีวิสัยทัศน์หรือไม่ ผลประโยชน์ของผู้บริหารสอดคล้องกับผู้ถือหุ้นหรือไม่ คำนวณมูลค่าที่แท้จริง และมองหาส่วนเผื่อความปลอดภัย ใช้วิธีการประเมินมูลค่าที่กล่าวไปข้างต้น หรืออาจใช้วิธีหลายวิธีประกอบกัน เพื่อหามูลค่าที่แท้จริง ซึ่งมักจะเป็นช่วงราคา ไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆนำมูลค่าที่ได้มาเปรียบเทียบกับราคาตลาดปัจจุบัน หากราคาตลาดต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง อย่างมีนัยสำคัญ เช่น 30 ถึง 50%นั่นคือโอกาสในการลงทุน จะเจอของดีราคาถูกได้ที่ไหน โอกาสมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดไม่มีเหตุผล หรือมองข้ามไป ช่วงตลาดโดยรวมเป็นขาลง หรือ Market Crash หรือ Correction นักลงทุนตื่นตระหนก และเทขายทุกอย่างทำให้หุ้นของบริษัทดีๆ มีราคาถูกลงมาด้วย อุตสาหกรรมที่ไม่เป็นที่นิยม หรือ Unpopular Industries กลุ่มอุตสาหกรรมที่คนกำลังมองข้าม หรือคิดว่าล้าสมัย บริษัทที่เจอปัญหาชั่วคราว หรือ temporary problems บริษัทดีๆ ที่อาจมีผลประกอบการแย่ในไตรมาสเดียว หรือมีข่าวร้ายเล็กน้อยที่ไม่กระทบพื้นฐานระยะยาว บริษัทที่น่าเบื่อ หรือ boring companies ธุรกิจที่มั่นคง แต่ไม่หวือหวาทำให้ไม่เป็นที่สนใจของนักลงทุนส่วนใหญ่ ข้อควรระวังกับดักมูลค่า หรือ value trap ต้องแยกให้ออกระหว่าง หุ้นที่ราคาถูก กับหุ้นที่ราคาถูกอย่างสมเหตุสมผล value trap คือ หุ้นที่ดูเหมือนจะถูก P bar E ต่ำ P bar BV ต่ำ แต่จริง ๆ แล้ว พื้นฐานของธุรกิจกำลังแย่ลงเรื่อยๆ กำไรลดลง ส่วนแบ่งการตลาดหายไปทำให้ราคาหุ้นลดต่ำลงไปอีก และไม่กลับมา สรุป การพิจารณามูลค่าที่แท้จริง และมองหาสินทรัพย์ที่ราคาต่ำกว่า คือการลงทุนในฐานะเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่นักเก็งกำไร เป็นแนวทางที่ต้องใช้ความอดทน การวิเคราะห์อย่างหนัก และวินัยทางอารมณ์ แต่ผลตอบแทนในระยะยาวนั้น คุ้มค่าอย่างยิ่งครับ